ถ้าไม่มีการทุจริตจริงๆก็เป็นความผิดพลาดที่เรียกว่าชุ่ยแบบโคตรชุ่ยมากๆ การประกาศลำดับคะแนนผิดยากมากครับ ต่อให้เลขที่สอบติดกันแต่ถ้าเราให้ Excel โชว์ตามลำดับคะแนนที่ได้เลขที่ติดกันเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวกันแล้วยิ่งถ้าได้คะแนนห่างกันหรือสอบไม่ติดอยู่แล้วเนี่ยนะชื่อของน้องเบนเนี่ยมันจะหายไปเลย แล้วถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มันมีมือมืดเราใช้คำว่ามือมืดเราไม่ได้ระบุเป็นใครนะฮะมือมืดเนี่ยไปเขียนให้คนที่ได้คะแนนสูงอ่ะเหมือนแบบก็ไปฝนใหม่อ่ะแล้วก็ส่งให้ปปชอ่ะใครจะรู้ คือระหว่างทางที่ส่งไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าไม่มีใครตอบได้และจะพิสูจน์ยังไง จริงๆแล้วอ่ะคนที่ต้องควรจะต้องโดนอีกคนนึงอ่ะพี่บอกเลยว่าก็คือท่านรองก็คือคุณผู้หญิงที่โทรศัพท์ไปนั่นแหละ
คุณหนุ่มกรรชัยนะคะขยี้อีกกลางรายการค่ะปมครูเบญนะคะที่สอบติดข้าราชการครูค่ะโดยมีชื่อเป็นลำดับที่1นะคะเพียง3วันชื่อของเธอได้หายไปแต่ว่ามีชื่อของคนอื่นมาแทนค่ะถกกันสนั่นรายการโหนกระแสนะคะทำเอาทางด้านของผอ.สพม.สระแก้วค่ะโดนวิจารณ์ยับนะคะก่อนต่อมาจะถูกสั่งเด้งล่าสุดค่ะคุณหนุ่มกรรชัยนะคะได้จี้อีกค่ะอีกคนที่ควรจะโดนด้วยก็คือรองผอ.ค่ะที่ได้โทรนะคะไปบอกให้ครูเบญค่ะลบโพสต์นั่นเองพีคค่ะมีอาจารย์ม.ดังติดต่อนะคะให้ข้อมูลเพิ่มค่ะแฉลำดับคะแนนเนี่ยมันผิดพลาดได้ยากมากเพราะว่าโปรแกรมคำนวณให้ถ้าพลาดคือโคตรชุ่ย จากกรณีที่สังคมให้ความสนใจค่ะเรื่องราวของครูเบญนะคะที่สร้างข้อถกเถียงในสังคมอย่างมากมายถึงการทำงานค่ะของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะคะจนร้อนไปถึงรายการโหนกระแสโดยทางด้านของครูเบญค่ะครูสาวนะคะที่สอบได้อันดับที่1ค่ะแต่กลับต้องฝันสลายเพราะว่า3วันต่อมาเท่านั้นจู่ๆชื่อของเธอก็ได้หายไปและมีชื่อของคนอื่นโผล่ขึ้นมาแทนซะอย่างนั้นเมื่อถามไปยังหน่วยงานจัดการสอบค่ะก็คือสพม.สระแก้วนะคะกลับไม่ได้รับคำตอบแถมยังมีผู้หญิงปริศนานะคะโทรมาบอกให้ลบโพสต์ด้วยแล้วก็จะขอดูแลโดยการให้เป็นครูอัตราจ้างแทนโดยในรายการโหนกระแสค่ะเทปเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคมนะคะและดร.พัฒนะพัฒนทวีดลค่ะรองเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มีการเข้ามาร่วมพูดคุยในรายการครั้งนี้ด้วยพร้อมกับมีการโฟนอินไปยังทางผอ.สพม.สระแก้วค่ะที่ยิ่งพูดก็ยิ่งทำให้สังคมสงสัยถึงความไม่ชอบมาพากลในครั้งนี้เพราะว่าดูเหมือนว่าท่านผอ.จะพูดไปเรื่อยค่ะตอบไม่ตรงคำถามมีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลย โดยช่วงหนึ่งนะคะขณะที่ผอ.ประยงค่ะได้โฟนอินเข้ามาในรายการนะคะชี้แจงในเรื่องราวที่เกิดขึ้นปรากฏว่าตลอดเวลาหลายสิบนาทีค่ะที่ทางผอ.ได้ร่ายยาวเนี่ยกลับไม่มีความชัดเจนอะไรเลยยิ่งผอ.พูดนะคะก็ยิ่งใช้เวลานานแต่กลับไม่ได้รับคำตอบที่สำคัญเลยค่ะจนทำให้ผู้ร่วมรายการนะคะที่นั่งฟังอยู่นานเนี่ยกลับจับประเด็นไม่ได้เลยนะคะว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะแม้แต่ทางด้านของดร.พัฒนะนะคะ รองเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาธิการขั้นพื้นฐานก็ยังบอกนะคะว่าให้ตอบให้ตรงคำถามอย่าพูดจายืดยาวเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องขยายความให้มันยาวสุดท้ายพี่หนุ่มกรรชัยต้องจี้ถามนะคะว่าตกลงครูเบญเนี่ยสอบผ่านหรือไม่ผ่านกันแน่ทำให้ทางผอ.ค่ะตอบว่าครูเบญเนี่ยสอบไม่ผ่านตั้งแต่แรกแต่ว่าเนื่องจากว่ามีความผิดพลาดในการตรวจนะคะทำให้มีชื่อติดสอบอันดับที่1แต่ไปรู้ตอนที่มีคนเข้ามาทักท้วงนะคะว่าข้อสอบเนี่ยมันมีเฉลยผิดซึ่งต้องมีการเข้ามาตรวจสอบใหม่อีกครั้งทั้งหมดนะคะจนพบว่าต้องแก้ไขรายชื่อผู้ที่สอบติดกันใหม่ส่วนเรื่องการเยียวยาต่างๆนั้นทางสพม.สระแก้วได้เสนอให้มีการรับตำแหน่งครูอัตราจ้างซึ่งจะใช้ทุนจากการระดมทุนบริจาคซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยมีงบในการระดมทุนเพื่อความเป็นเลิศของแต่ละโรงเรียนอยู่แล้ว โดยต่อมาค่ะทางด้านของท่านผอ.สพม.จังหวัดสระแก้วเนี่ยนะคะก็โดนสั่งเด้งทันทีค่ะโดยให้ไปปฏิบัติราชการนะคะที่สำนักงานบริหารการมัธยมศึกษาค่ะสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานอีกหน้าที่หนึ่งแทนนะคะ ล่าสุดค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ในรายการข่าวใส่ไข่เทปของเย็นวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาค่ะโดยมีคุณหนุ่มกรรชัยนะคะคุณมดดำคชาภาคุณรถเมย์คนึงนิดดำเนินรายการค่ะพี่หนุ่มนะคะได้เล่าถึงเรื่องราวเคสของครูเบญค่ะที่ได้ไปรายการโหนกระแสโดยได้เล่าว่าครูเบญนะคะมีความฝันที่อยากจะกลับไปทำงานอยู่ใกล้กับครอบครัวค่ะที่บ้านเกิดจึงได้มีการไปสอบบรรจุค่ะที่จังหวัดสระแก้วผลออกมาเลยก็คือชื่อของเธอติดอันดับที่1เจ้าตัวค่ะดีใจก็เลยลาออกจากการเป็นครูที่อยุธยาเพื่อเตรียมตัวค่ะไปทำงานที่บ้านเกิดผ่านไป3วันชื่อของเธอหายไปและมีชื่อของคนอื่นเข้ามาแทนเธอนะคะจึงได้โพสต์เรื่องราวของเธอลงบนโลกออนไลน์ ทางด้านของรองผอ.สพม.นะคะก็รีบโทรค่ะไปหาบอกว่าให้ลบนะคะเนื่องจากว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นโดยอ้างว่าแท้จริงแล้วครูเบญเนี่ยไม่ได้สอบติดตั้งแต่แรกแต่ว่าระบบเนี่ยมันผิดพลาดตอนแรกเนี่ยไม่รู้แต่ว่ามีคนมาร้องเนี่ยก็เลยไปเช็คดูทั้งหมดเพราะว่าครูเบญนั้นคะแนนไม่ถึงตั้งแต่แรกด้านพี่หนุ่มนะคะได้กล่าวว่ามันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเข้าสู่ระบบหมดแล้วซึ่งถูกบันทึกเอาไว้หมดแล้วโดยละเอียดแทบไม่มีโอกาสผิดพลาดเลยแล้วมาอ้างแบบนั้นสังคมเนี่ยจึงกังวลตกลงว่ายังไงกันแน่ครูเบญก็เดือดร้อนตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะกลับไปเป็นข้าราชการได้หรือไม่ได้แต่ว่าอยากจะรู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรเธอรับได้ขอให้เอาข้อสอบออกมาเปิดเลยถ้าเธอทำไม่ได้จริงๆเธอก็รับได้แต่ก็มีการอ้างว่าให้ดูไม่ได้มันผิด PDPA พี่หนุ่มนะคะได้อธิบายว่าทางสพฐ.กลางนะคะได้ส่งอำนาจให้กับทางสพม.กว่า200เขตทั่วประเทศนะคะให้ดูต่างๆนานาเท่ากับว่าในเขตนั้นค่ะเขามีอำนาจปิดจบได้เลยทั้งเรื่องของการออกข้อสอบทุกสิ่งทุกอย่างโดยส่วนกลางทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอำนาจของเขาทำให้สังคมเนี่ยยิ่งสงสัยถ้าเกิดว่าผลสอบของครูเบญเนี่ยถูกลบแล้วก็เปลี่ยนจะเป็นอย่างไร ด้านของผอ.สพม.สระแก้วเนี่ยก็ตอบว่ามันตรวจสอบได้ต้องมีร่องรอยแต่ถ้ามันมีนอกมีในเนี่ยแล้วก็เอาข้อสอบอันใหม่มาให้อีกคนนึงฝนใหม่ให้ทำถูกมันก็ทำได้ไงคนก็มองว่ามันมีช่องว่าง ตนเนี่ยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ทางผอ.แต่ตอบไม่ค่อยตรงคำถามเลยสุดท้ายเนี่ยก็โดนเด้งไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องโดนอีกคนเลยก็คือท่านรองผอ.สพม.สระแก้วนั่นเองหรือว่าท่านรองเขตที่ได้ติดต่อไปหาครูเบญให้ลบโพสต์ซึ่งจริงๆเนี่ยมันทำไม่ได้ต้องแสดงความบริสุทธิ์ว่าผิดพลาดจริงยังไงการข้อสอบออกมาตรวจสอบพิสูจน์ให้ได้แต่กลับมาบอกว่าจะดูแลกันไปจะให้เป็นครูอัตราจ้างซึ่งก็เป็นเหมือนเดิมซึ่งน้องเนี่ยเป็นครูอัตราจ้างอยู่ที่อยุธยาอยู่แล้วงาน นี้นะคะพี่หนุ่มก็ได้โยนไปให้ทางคุณรถเมย์ค่ะพิธีกรร่วมรายการนะคะว่าให้ลองเข้า Google ดูเรื่องรายละเอียดนะคะการเป็นครูอัตราจ้างดูค่ะโดยคุณรถเมย์นะคะได้เปิดข้อมูลแล้วก็กล่าวว่าครูอัตราจ้างเป็นอาชีพที่ต้องทำงานหนักและงานไม่ balance กับรายได้ต้องดิ้นรนทำงานเสริมเพื่อความอยู่รอดรูปแบบสัญญาจ้างเป็นปีต่อปีงานไม่มั่นคงและไม่กล้าโต้แย้งสิทธิ์ของตัวเองเพราะกลัวว่าหากโต้แย้งหรือใช้สิทธิ์เรียกร้องอะไรอาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญาจ้างหรือว่าถูกเลิกจ้างไปพี่หนุ่มนะคะก็ได้พูดต่อค่ะว่าเอาแค่นี้นี่คือส่วนหนึ่งของครูอัตราจ้างทำไมเขาถึงอยากจะบรรจุเพราะว่าความแน่นอนมันไม่มีได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่รู้แต่ว่าจะให้เป็นครูอัตราจ้างเหมือนเดิมเนี่ยซึ่งเงินเดือนที่มาจ้างเนี่ยคือเงินที่รับบริจาคมาจากประชาชนเอาไปให้อีกทีนึงอีกนี่มันคือช่องว่างถ้าไม่เกิดเรื่องนี้เนี่ยคนก็จะไม่รู้ ทั้งนี้พี่หนุ่มนะคะก็ได้เผยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังรอพิสูจน์กันในวันที่ 20 กันยายนนะคะปปช.ค่ะได้เอาข้อสอบไปตรวจสอบแล้วแต่ถามว่าก่อนที่จะยื่นข้อสอบให้ทางปปช.เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีมือมืดไปเขียนให้คนที่ได้คะแนนสูงเหมือนเป็นการเปลี่ยนผลใหม่แล้วส่งไปให้ปปช.ใครจะรู้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือเหมือนปิดกล่องไปแล้วทำอยู่ตรงนั้นเราไม่รู้เลยว่าข้อเท็จจริงและข้อผิดพลาดเนี่ยมันเกิดจากตรงไหนวันนี้มันเป็นข่าวขึ้นมาในสังคมต้องเปิดอยู่แล้วแต่ถามว่าอะไรจะเป็นข้อยืนยันเท็จจริงได้ว่าไม่ได้ถูกลบหรือว่าทำขึ้นมาใหม่ระหว่างทางก่อนที่จะมาถึงมือปปช.หรือกระทรวงศึกษาจะพิสูจน์ยังไงคนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่เนี่ยเขาก็คิดกันแบบนี้ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเลยก็คือครั้งนี้เนี่ยถ้าผิดพลาดจริงๆแล้วเขตอื่นทั่วประเทศหลักเคยเป็นแบบนี้ไหมคนที่ไม่ได้ติดจริงๆเนี่ยดันขึ้นเป็นอันดับที่1แล้วคนที่ต้องเป็นอันดับที่1เนี่ยดันตกออกไปไม่มีชื่อไม่มีใครตอบได้เพราะว่าอำนาจมันเบ็ดเสร็จอยู่ในเขตแต่ละเขตคือมันยากมากๆเลยผมเนี่ยมีน้องคนหนึ่งเป็นอาจารย์แกส่งข้อความมาหาพอดีเนี่ยได้ดูเคสประกาศผลสอบในฐานะที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยการประกาศลำดับคะแนนเนี่ยผิดยากมากเพราะว่าต้องทำคะแนนใส่ Excel แล้วการที่เลือกดูคะแนนเนี่ยก็ให้มันเรียงลำดับออกมาว่าใครได้1 2 3 4เพราะฉะนั้นต่อให้เลขที่สอบติดกันเนี่ยแต่ Excel ก็จะโชว์ตามลำดับคะแนนที่ได้ที่ติดกันเนี่ยมันก็จะไม่เกี่ยวกันแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคะแนนห่างกันหรือว่าสอบไม่ติดอยู่แล้วชื่อของน้องเบนก็จะหายไปเลยมันจะไม่ไปอยู่ใน Excel แน่ๆดังนั้นหมายความว่าถ้าไม่มีการทุจริตก็เป็นความผิดพลาดที่เรียกได้ว่าชุ่ยแบบชุ่ยมากๆยิ่งบอกว่ามีคณะดูแลตรวจสอบด้วยยิ่งน่าตกใจว่าทำไมถึงพลาดได้ขนาดนี้หรือว่าไม่มีใครใช้ Excel กันเลยหรือไงซึ่งจริงๆแล้วทางผู้หลักผู้ใหญ่ต้องออกมาอธิบายว่ากระบวนการประกาศผลเนี่ยมันชุ่ยยังไงผิดพลาดแบบไหนปรับปรุงยังไงมากกว่าซึ่งนี่คือความคิดเห็นจากอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังซึ่งไม่มีใครเห็นด้วยเลยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันทำลายความฝันของเขา ท่านผู้ชมคะเรียกได้ว่าก็น่าเห็นใจครูเบญนะคะแล้วก็เหล่าครูอัตราจ้างไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะยังไงทาง TOP DARA นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครูเบญด้วยขอให้ได้รับความเป็นธรรมด้วยนะคะส่วนเรื่องนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรต่อในวันที่ 20 ค่ะท่านผู้ชมมีอัปเดตอย่างแน่นอน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ